วันนี้หนูขอประกาศพร้อมกันทีเดียวเลยแล้วกันนะคะว่าในวันที่ประกาศปิดบริษัทเสียงชัดเจนค่ะว่ามีให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหนูขออนุญาตเปิดเสียงให้ฟังแล้วกันเนาะ
อีกครั้งนะครับ สามารถจะจัดได้เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ควรจะได้เต็มทวนอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถจะจัดให้กับพนักงานได้เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดเต็ม
หนูว่าถ้าเราทำกฎหมายคุ้มครองแรงงานอันนี้ให้มันศักดิ์สิทธิ์ ให้มันเห็นผล ให้มันทำให้รู้ว่า คุณจะมาเล่นแง่กับกฎหมายคุ้มครองแรงงานแบบนี้ไม่ได้ คุณจะได้รู้ว่าคุณจะทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้แล้ว คุณเลือกที่จะทำกับเราแบบนี้ คุณเลือกที่จะทำแบบนี้กับพวกเราจริงๆมันเต็มไปด้วยหัวอกที่ที่มีแต่น้ำตาทุกวัน นอนไม่เคยหลับคิดอยู่ตลอดว่าทำไมทำไม หลายๆคนในที่นี้วันนี้เกิดข้อสงสัย ว่าทางบริษัท มีประกาศแถลงการออกมา หลายๆหลายๆสำนักข่าวมาถามว่า ถ้าเขาประกาศตามนั้นเขาก็มี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้เรางวดแรกนี่ แล้วก็มีการชดเชยต่อในรอบๆต่อๆไป วันนี้หนูขอประกาศพร้อมกันทีเดียวเลยแล้วกันนะคะว่าในวันที่ประกาศปิดบริษัท เสียงชัดเจนค่ะว่ามีให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหนูขออนุญาตเปิดเสียงให้ฟังแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเหมือนว่าหนู พูดอยู่ฝ่ายเดียว
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ ที่ควรจะ อีกครั้งนะครับ สามารถจะจัดได้เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ควรจะได้เต็ม อันนี้คือทุกคนได้เปอร์เซ็นต์เท่าเท่ากันแต่โอเคแต่ได้มากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่อายุการทำงานอยู่ที่เงินเดือนอะไรอะไรต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวพวกนี้มันจะอยู่ในใบที่จะต้องแจ้งอย่างเป็นทางการอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่จะสื่อสารต่อไปคือ แล้วขั้นตอนต่อไปคือยังไงนะครับ ทางด้านของ เอช อาร์ ได้เตรียมเอกสารทั้งหมดและเกี่ยวกับเรื่องของการพนักงานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสามารถจะคือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับสามารถที่จะเข้าพบคนที่เป็นชีฟของสายงานคุณได้อย่างเช่นสายงานพี่ก็อาจจะจะเยอะหน่อยเนาะเข้ามาหาพี่ได้พี่จะอยู่ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับพรุ่งนี้นะแล้วก็สายงานทางการตลาดทางด้านอะไรก็เป็นทางคุณบีนะครับ สายงานทางด้าน back office ก็จะเป็นทางพี่เอนะครับก็คงจะมีตัวเอกสารที่จะมอบให้ ดังนั้นก็จะบอกถึงนี่แหละรายละเอียดทั้งทั้งหมดนะครับว่า อายุการทำงานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั้นคุณได้คุณคุณจะได้เท่านี้ แต่เมื่อเป็นสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ แล้วขั้นตอนต่อไปในเทอมอะไรประกันสังคมอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะมีแต่ว่าอย่างนี้ครับเมื่อมาพบแล้วจะพูดคุยอะไรกันก็เปิดโอกาสนะครับแต่ อยู่ที่ทางเราแล้วนะครับว่าพอรับเอกสารไปแล้ว ถ้า โอเคมีความ ความเข้าใจ และยอมรับได้ก็คือในนั้นมันจะมีเอกสารให้เซ็นนะครับก็เอา ใบที่เซ็นนี่แหละครับ เดินเข้าไปหาที่ เอช อาร์ แล้วก็จะได้รับ เงินชดเชยตามที่ได้แจ้งไว้ ก็ถือว่าเป็นการ ปิดทำงานไปนะครับ อ่าพี่ขออนุญาตทวนเนาะทวนอีกทวนอีกทีหนึ่งนะครับอ่า เราสามารถจะจัดให้กับพนักงานได้เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดเต็ม ขั้นตอนต่อไปคือตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับซึ่งมันจริงอยากให้เสร็จในวันเดียวเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็พยายามนะละกันว่าก็มาก็มาพบตัวหัวหน้างานจะเรียกจำนวนอะไรก็ไม่รู้ล่ะก็มาก็มาพบแล้วก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ตามนี้นะคะ อันนี้คือเป็น ซี อี โอ ในขณะนั้นนะคะซึ่งก็ทำหน้าที่ที่จะมาบอกกล่าวตามนโยบายที่ทาง ได้รับมอบหมายมาจากทางกรรมการบริษัทนะคะก็จะเป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้หนู ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะหนูยังย้ำคำเดิมว่าหนูไม่ได้ทำร้ายใคร หนู มารวมกันเพียงแค่หนูต้องการ สิทธิ ของหนูเท่านั้นเองหนูยังคงมีความเชื่อมั่นในกระบวนการกฎหมายคุ้มครองแรงงานอยู่ ต่อให้หนูได้เคยทำข่าวต่อให้หนูได้เคยเห็นคดีที่ทุกข์ยากเคสของชาวบ้านที่ยากลำบากกว่าเราอีก หนูว่าถ้าเราทำเรื่องนี้ ให้เห็นผล ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วมันสามารถทำได้ รวดเร็ว ฉับไว ไม่ยืดเยื้อ หนูว่า ชนชั้นแรงงาน อีกมากมายในประเทศของเราเขาจะมีความเชื่อมั่นค่ะว่าเขาจะไม่ถูกทำร้ายเขาจะไม่ถูกทำร้าย ในวันที่เขาไม่มีค่า ในวันที่พวกคุณประเมินว่าเขาอะ ไม่มีค่าอะไรเลย หนูหวังแค่นั้นจริงๆหนูอยากให้มันมี ความสำเร็จผลที่เราไม่ต้องจมอยู่กับคำว่า ฟ้องไปเถอะอีกนานกว่าคุณจะได้ หนูขอบคุณนะคะที่มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มาให้เราเรียนรู้แรงงานฝีมือแบบอื่นที่เราจะไปประกอบอาชีพได้ แต่หนูถามว่า มันจะทำได้ ถ้าเรามีเงินชดเชยตรงนั้น เราสามารถเอาไปสร้างเราไปทำได้ ทำไมอ่ะทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย ทุกคนมีความฝันหมด ทุกคนมีความฝันทุกคนอยากจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ในบั้นปลายทำไมทุกคนทำไมพวกท่านเลือกได้ เลือกที่จะไป ทำนู่นทำนี่ท่านไปเที่ยวต่างประเทศได้ แต่ท่านทิ้งพวกเราไว้ เมื่อวานหนูก็ไม่แน่ใจ แต่หนูก็เห็นท่านรัฐมนตรีเป็นคนพูดเองในรายการว่าอีกสองท่านน่าจะไปอยู่สองท่านไปเมืองนอก ใช่ไหมคะท่านพูดเองในรายการช่องเก้าคุยตามข่าวที่เราออกรายการพร้อมกัน ท่านย้ำ ท่านพูดว่าไปสองท่าน มันยิ่งเจ็บค่ะ มันยิ่งเจ็บว่า สิ่งที่เราได้ยินมันคือเรื่องจริง คนเราถ้ารักกันวันที่บริษัทปิดประกาศว่าจะปิดบริษัท เราต้องอยู่ด้วยกันไหมคะ เราต้องร้องไห้ไปด้วยกัน เราต้องมาเห็นน้ำตาของคนที่ร่วมงานกับพวกคุณมา สามสิบสี่สิบปี มันต้องกอดคอกันแบบนั้นค่ะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หนู ยังคงเชื่อแล้วก็ คิดว่า สิ่งที่หนูทำในวันนี้ มันจะเกิดผล แล้วจะทำให้ทุกๆคนทุกๆฝ่ายหนูยังคงย้ำอยู่ว่าชนชั้นแรงงานเป็นชนชั้นที่น่าสงสารจริงๆถ้าเขาไม่มีการรวมกันเขาไม่มีอะไร ต่างคนต่างไปไปไม่ถูก ไปไม่ถูกจริงๆค่ะ ขนาดเรา เรา เรายังมีพี่ๆสื่อมวลชนที่มาช่วยเรา แต่พวกเขาไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วก็มี เรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเสมอ หนูว่าถ้าเราทำกฎหมายคุ้มครองแรงงานอันนี้ให้มันศักดิ์สิทธิ์ ให้มันเห็นผล ให้มันทำให้รู้ว่าคุณจะมาเล่นแง่กับกฎหมายคุ้มครองแรงงานแบบนี้ไม่ได้ คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณจะทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้แล้ว คุณเลือกที่จะทำกับเราแบบนี้ คุณเลือกที่จะทำแบบนี้กับพวกเราจริงๆ มันเต็มไปด้วยหัวอกที่ที่มีแต่น้ำตาทุกวัน นอนไม่เคยหลับ คิดอยู่ตลอดว่าทำไมทำไม แล้วเราก็ต้องก้าวต่อ เราไม่เคยทำอะไร หนูไม่เข้าใจจนตอนนี้หนูยังคงไม่เข้าใจ สี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา หนูไม่เคยได้ยินคำว่ากำไร หนูได้ยินแต่คำว่าขาดทุนขาดทุนขาดทุน แล้วคำว่าขาดทุนเนี่ย มันแทบจะเป็นชีวิตมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วอะ ถ้าว่าขาดทุนมันจะเป็นมะเร็งเนี่ย เราคงตายไปเพราะโรคมะเร็งนี้ไปนานมากแล้ว แต่เราก็ยังยืนหยัดมาได้ถึงสี่สิบสามปี หนูไม่เข้าใจจริงๆนะคะ จนถึงตอนนี้หนูก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดี ยิ่งเราเป็นบริษัทที่ทำสื่อ เราเป็นบริษัทที่ผลิตรายการที่มีคุณภาพ เราเป็นบริษัทที่บอกทุกคนว่าเราต้องมีคุณธรรม มันเจ็บค่ะ หนูมองหน้าใครไม่ได้เลย หนูมองหน้าใครไม่ได้เลยเพราะหนูตอบคำถามเขาไม่ได้ ว่าทำไมถึงเกิดขึ้น หนูตอบไม่ได้จริงๆรายการที่เราทำออกไป มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม คุณสื่อสารเรื่องจริงออกไปใช่ไหม คุณไม่ได้หลอกเราใช่ไหม มันเป็นคำที่มันตอบตัวเองไม่ได้เลยอะ ความสง่างามในชีวิตของเรามันหายหมดเลยค่ะ มันไม่มีมันไม่เหลืออะไรเลย มันถูกเหยียบย่ำในช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาที
ทุกครั้งที่เรามีเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เฉพาะพวกพี่นะทุกบริษัททุกลูกจ้างทุกคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยเราตามมาตลอดนะครับตั้งแต่ บอดี้แฟชั่นอะไรเราตามไปต่างประเทศเราก็ตามนะฮะเราตามจนเขาต้องมาจ่ายนะฮะในเรื่องนี้ผมอย่างที่พี่สุวรรณีพูดถ้ากฎหมายไม่สั่งไม่ศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่รู้จะมีกฎหมายกรมสวัสดิ์ไว้ทำไมนะครับและจริงๆแล้วพรบแรงงานสัมพันธ์เนี่ยเนี่ยที่ผมเนี่ยมีปัญหาอยู่กับท่านผู้ช่วยเนี่ยคือร่างกันไปร่างกันมาของใหม่ ไอ้เรื่องรถไอ้การที่โทษนายจ้างหายไปเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยผมถึงไม่สู้ผมถึงไม่ยอมเสนอร่างนี้ผมต้องแก้ผมไม่บอกท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีเมื่อกี้ว่าจริงๆโทษนายจ้างต้องเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ต้องไม่ใช่คดีแบบรอลงอาญามันต้องติดคุกใช่ไหมนายจ้างถึงได้กลัวกฎหมายกรมสวัสดิ์ให้มากกว่านี้ กรมสวัสดิ์บังคับใช้กฎหมายให้พวกลูกจ้างทุกคนนะครับแต่ส่วนหนึ่งพอถึงกระบวนการถึงศาลแล้วเนี่ย ผมก็จะอยู่ข้างพวกพี่ลูกจ้างเพื่อไป รอศาลดูว่าศาลจะเอาอยัางไงศาลต้องหลักฐานทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องความเป็นจริงศาลไม่มีการเป็นอย่างอื่นแน่นอนนะฮะในส่วนนี้ผมเชื่อว่านายจ้าง ที่ฟังอยู่ในวันนี้ ถ้าท่านเห็นใจพนักงานเห็นเห็นใจทุกคนมีครอบครัวหมดนะครับท่านก็ต้อง กลับมาช่วยนะครับโดยความเป็น เป็นเจ้านาย ความเป็นเจ้าของ กำไรไปหลายสิบปีนะครับบางครั้งมันก็ต้องหันกลับมามองคนข้างหลังเรานะครับผมก็อยากจะผมพูดได้ในแค่ส่วนตรงนี้นี่ผมพูดแต่ความเป็นจริงผมก็อยู่ข้างพวกพี่อยู่แล้วเพราะเพราะพวกเราทุกคนมันเป็นผู้โดนกระทำนะฮะ เราก็ต้องเอากฎหมายบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังแล้วก็พวกผมบอกแล้วเมื่อกี้ผมบอกท่านรองปลัดแล้วต้องตาม เคสนี้แล้วก็รายงานมาทุกระยะแล้วต้องยืนเคียงข้างพวกพี่ไปจนถึงวันที่ขึ้นศาลถ้าเขาไม่มาจ่ายก็ต้องขึ้นศาลสู้กันนะครับในส่วนนี้นะครับก็ขอทุกคนมั่นใจนะครับพี่นะครับขอบคุณครับ
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ Easy ยุคน ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ Easy ยุคน หรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ